เจริญพรสาธุชนญาติโยมทุกท่าน วันนี้เป็นวันธรรมสวนะ หมายถึงวันแห่งการฟังพระธรรมเทศนา ตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาล มาจนถึงปัจจุบันนี้ เมื่อถึงวันธรรมสวนะ ชาวพุทธก็หาโอกาสฟังพระธรรมเทศนา เพื่อน้อมนำเอาพระธรรมเทศนาคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการดำเนินชีวิต ใช้ให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงาน และเรา เมื่อถึงวันพระ ก็ขวนขวายสั่งสมซึ่งบารมีคือคุณงามความดีที่ชาวพุทธเราเรียกว่าบุญ การทำบุญของเรานั้น ส่วนมากก็มุ่งไปที่บุญสองประการ หนึ่งบุญให้ สองบุญหา บุญให้คือทำบุญให้ตัวเรานั้น อยู่ดีมีสุขด้วยการให้ทานรักษาศีลเจริญจิตตภาวนา อันนี้ทำบุญให้คือเราทำด้วยตัวของเราเอง ให้ตัวของเรานั้น อยู่ใน พระศาสนา ด้วยการประพฤติปฏิบัติคุณงามความดี ส่วนบุญประการที่สองเรียกว่าทำบุญหา ก็คือทำบุญหา ผู้วายชนคนที่เรารักอุทิศบุญกุศลให้ท่าน ก็เป็นข้อคิดกับเราท่านทั้งหลายว่าการทำบุญหา คนอื่นดีเยี่ยงไร ทำบุญให้ ตัวเองดียิ่งกว่า ทำบุญหากันเมื่อตายดีอย่างไรทำบุญให้กันเมื่อมีลมหายใจดียิ่งกว่า เราไม่ต้องรอให้ลูกให้หลานให้คนที่อยู่เบื้องหลังทำบุญหาเราเมื่อครบ100 วัน ดีที่สุดเราก็ทำบุญให้ตัวเราเอง ด้วยการให้ทานรักษาศีลเจริญจิตตภาวนา เสียแต่บัดนี้ แม้เราล่วงลับไปแล้วลูกหลานใครจะทำบุญหาเราหรือไม่ก็ไม่สำคัญแล้วทำบุญให้ตัวเอง จนเต็มที่ในชาตินี้เดี๋ยวนี้ดีกว่า เราไม่ต้องรอไปทำบุญหาพ่อแม่ญาติพี่น้องคนที่เรารักเมื่อเขาล่วงลับดับชีวิตไป ดีที่สุดเราทำบุญให้เขาด้วยกายทำดีต่อกันปากพูดดีต่อกันใจคิดดีต่อกัน เสียแต่บัดนี้ดีกว่าไปรอทำบุญหากันเมื่อ ตายจากกันแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้วันธรรมสวนะ เราก็หาโอกาสฟังพระธรรมเทศนา นำเอาพระธรรมเทศนามาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการดำเนินชีวิต ใช้ให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงาน ในวันธรรมสวนะยิ่งนี้ เราก็ทำบุญให้ตัวเราด้วยกายทำดีปากพูดดีใจคิดดี ดีกว่า ไปรอให้ลูกหลานทำบุญหาเราเมื่อเราล่วงลับดับชีวิตไปแล้ว วันธรรมสวนะเช่นนี้ เราก็ขวนขวายทำบุญให้คนที่เรารักด้วยกายทำดีปากพูดดีใจคิดดีต่อกัน ดีกว่าไปรอทำบุญหากันเมื่อครบ100 วัน ทำบุญให้ดีกว่าทำบุญหา เพราะทำบุญหากันไม่แน่ว่าจะได้ ทำบุญให้กันนั้นได้แน่ๆ ขอ อำนวยอวยพรให้สาธุชนญาติโยมทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ